Excavator มาทำงานเหรอครับ ไหนอ่ะ งานตรงไหน โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เอาแล้วครับ นี่มีบ่อน้ำครับ เขาจะมาขุดแล้วดู ขุดแล้วครับ ขุดได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โหลุยน้ำครับ ไม่ใช่ล้อตะขาบนะครับ ไม่ใช่ล้อตีนตะขาบนะ อันนี้เป็นล้อธรรมดาครับ จะติดหล่มหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวตอนนี้กำลังขุดอยู่ครับ ขุดเลย เอามองอะไรแล้ว แล้วโอ้โหดูครับ ตักน้ำขึ้นมาแล้ว หมุนไปทางไหน โอ้ โอเค กระจายน้ำอยู่ เอาแล้ว เอาแล้ว ขุดต่อ ขุดต่อ ขุดขึ้นมา เอาแล้วครับ นี่ ตักน้ำขึ้นมา ตักขึ้นมาเลย อ้าว เสร็จแล้ว ถอย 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 เอาแล้วครับ ถึงไหนแล้ว โอ้โห ตอนนี้บ่อใหญ่มากๆ โอ้โห มันเอียงไปหน่อยครับ โอเค ไม่เป็นไร โห หักไหมนะรถ วิน โอ้โห อุบิเหตุครับ อุบิเหตุครับเพื่อนๆ โอ้โห